และแม่มันมาวะ แม่มันมาวะ แม่มันมาวะ หันหางมันก็ตอนนี้แม่มันออกไปหาเศษไม้เศษอย่างมาสร้างรังของมันต่อ อีกสักครั้งอีกสักกำก็จะกลับมาละ ตอนนี้หันนะครับมีอยู่สี่ช่องสามช่องสี่ช่อง ในการที่ว่ามันจะไว้วางไข่ของมัน นี่ขนาดกลางคืนนะวะยังทำงานอยู่เลยเว้ย น่ากลัวมากเลย ขยันสุดๆขนาดกลางคืนยังแปลงรัง คนเดียวมันเลยเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยวันนี้วันที่สิบแปดดู ดูการทำรังของมันอยู่เนี่ยแม้กระทั่งกลางคืนมันยังทำเลยวะ วันนี้แม่มันอยู่อ่ะ แต่ว่ามันสร้างรังรอบของมันได้เยอะมากวันนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ แม่ไม่อยู่ถ่ายใกล้บ่ได้ละ เฮ้ยแม่มันมาแล้ววะ แม่มันมาวะถ่ายใกล้มันได้วะจ้องแล้ววะ อุ้ยถ่ายใกล้บ่ได้วะ ดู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 มันทำอ่ะ มันสร้างรังข้างในของมันอยู่นะ นะ ดูดูดู เฮ้ย <laughs> ต้องระวังยุงกันว่า <laughs> อันนี้พ่อมันจะจี้ได้ตลอดเวลานะเว้ย <laughs> ดูดูดูมันทำอะ มันสร้างรังข้างในมัน เพื่อขยายให้ลูกมันเตรียมรับลูกมันตีมันจะใหญ่ขึ้นมา เสร็จจากนั้นมันก็จะมาสร้างรังรอบนี้เห็นไหม ตัวเดียวเนี่ยดูการทำงานของมัน สุดยอด วันวันหนึ่งมันทำงานของมันวันวันวันหนึ่งมีวันหยุด ทั้งกลางวันและกลางคืนที่ถ่ายคลิปไว้นะ สุดยอดแต้ๆ ดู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  แม่มันอยู่หรอวะ <laughs> แม่มันอยู่ลักถ่ายคลิปบะหังต่อวะ ดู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  เหมือนสวยไอติมเลยวะน่ากินเงานี่ นี่จากวันที่สิบห้าถึงวันที่สามกุมภานี่แปดวันเก้าวันเนี่ยมันสร้างได้ขนาดนี้ตัวเดียวของมัน สุดยอดแต่ทำงาน ดูดูห่างมัน นี่แหมสักสี่ห้าวันเขาก็จะไม่ได้หันหลังข้างในมันละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสร้างรังรอบนี้ปิดมีรูเข้าออกแค่เล็กๆตัวมันเข้าออกนั่นนะเขาจะไม่ได้หันหลังข้างในมันละ ดูดูมันมีสิบ กว่าช่องแล้วก็นี่นี่วางไข่เรียบร้อยละ อ่า ดูดูดูตัวเดียวของมันทำงานเนี่ยนะ แปดวันเก้าวันเนี่ยที่ถ่ายคลิปมาเนี่ย สร้างได้ขนาดนี้นะดู ดูดูดู สุดยอดอ่ะหัวใจของมัน <laughs> เก่งมากๆเลยวะ ดู พอยังสวยไอติมน่ากินขนาดเลยบ่เฮ้ย แต่เจ้า ตอนถ่ายคลิปครั้งแรกประมาณเก้าโมงกว่าแต่ตอนนี้ หกโมง ประมาณหกโมงครึ่ง แต่ว่ามันสร้างได้เร็วมากเลยจะปิดแล้วเหลือน้อยเดียวดูดูดู ดูดูแต่แม่มันอยู่ข้างในอยู่อ่ะ <laughs> สุดยอดเลยว่ะในการทำของมันเฮ้ยแม่มันมาไหม ปิดได้ดีแล้วบ่เฮ้ยเดี๋ยวเขาออก การสร้างของมันนี่เริ่มจะ สมบูรณ์ละ แต่ เขาเริ่มจะมาหันรังข้างในของมันละ วันนี้มัน มันเหลือแค่นี้ น้อยเดียวแล้ว ตัวที่เวมันเข้าออกกันเนาะ ว่าหัวแม่มันอยู่ไหนหรืออยู่นอกวะ <laughs> แต่ก็ <laughs> ถ้าออกมาก็ เพ่นตัวไผ่ตัวมันวะฮานี่ก็ตัวไผ่ตัวมัน <laughs> นะก็วะพอยังนมสาวน้อยวะ พอยังนมสาวน้อยนี่ ถ่ายรูปลังตอมกับบักทาดคลิปลังตอมกำหนึ่งวะ อ่าตอนนี้มันกำลังสร้างจั้นที่สาม เพื่อครอบรังที่เขาหันกินมันสวยงามนี่ ดูมันสร้างนะจั้นที่สามเพื่อครอบรังตัวนี้เพื่อขยาย รังที่มันวางไข่ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเตรียมรับลูกของมันที่มันจะใหญ่ขึ้นมา เนี่ยเริ่มสร้างละ ดูดูนะแม่มันมาอยู่ตอนนี้ สุดยอดอ่ะ ตัวเดียวของมันเอง ทั้งวางไข่หาอาหารกินเองหาวัสดุเปลือกไม้อย่างมาสร้างรังของมันเอง ทำทั้งกลางวันและกลางคืน บ่มีใครเสี่ยมใครสอน ทำได้อัตโนมัติของมันเองสุดยอดก็ ดูดูดูลูกมันนะ ที่ขาวๆข้างในกลางน่ะ มันเริ่มได้แม่มันมาวะ แม่มันมาวะ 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 เอาหยุดก่อน แม่มันอยู่ไม่ได้แล้วแม่มันอยู่ <laughs> ถ่ายไม่ได้ละ